สวัสดีครับ ผมหนุ่มเมืองเมืองเฟโกโจสิทธิพรครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเมนูว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกันครับมื้อนี้ก็คือ เมนูไก่อบฟางนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งว่าจะมีสูตรใดแน่นะครับว่าสูตรคนยโสบ้านเฮา ก็สิมีนะครับ อีหยังนอนี่ หัวชิงไข่บ่ครับตะไคร่นะครับผม รากผักชีครับผม ใบมะกรูด ใบขี้ตูดนะครับผม และที่ขาดไปไม่ได้คือพริกไทยดำนะครับผมแค่หนึ่งหยิบมือนะครับ และเพลงในงานของเราก็คือ แท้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  ไก่ครับไก่ไก่บ้านนะครับพี่น้องครับ โตบวกกับโตประมาณโลครึ่งครับตัวนี้ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งวิธีการว่าเสียจะได้ยังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม ครับผมหลังจากที่เข้าซอยครับซอย ตะไคร่นะครับหัวชิงไคร่ครับมากดใส่เลยเด้อ ใส่เลยนะครับ ไคร่แล้วก็รากผักชีนะครับ หั่นทะเลครับผม ขูดจักน้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ แกะใส่เลย สอง กระเทียมใส่จัก อยากจะมากครับสำหรับผมจะใส่จักประมาณสิบหัว นะครับ สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ แถมครับสิบเอ็ด นะครับผม อันนี้สูตรผมเองนะครับผมมากินหัวหอมนะครับผมซอยหอมใส่ยักหน่อยนะครับนะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนกับว่าใส่ให้ยังหัวหอม ก็ยังคนมากินยังวะ นะครับ พืชผักสมุนไพรครับผม โอ้ยขาย เปรียวเฟืองมาไหมพี่น้องเปรียวเฟืองมา คันคัน สุดท้ายครับ ใส่ตามใจชอบเลยนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผักอีตูด นะครับขยี้ขยี้นิดนึงนะครับ โอเค ผักกระโขกครับผม เดี๋ยวโขกไปเลยโขกล่าง โขกครับอุ้ยหอม หอมมากเลย ครับหลังจากที่โขลกเรียบร้อยนะครับเนาะ ก่อนสักกันเนาะ เท้าเก่าเครื่องครับเครื่องเครื่องที่เขาโขลกนี่ครับ มาใส่กับไก่ นะครับผม นี่นะสีอู้แซ่บแซ่บเลยนะ ไก่กระตุกบักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงครับเราจะมาปรุงครับ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสครับซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผงวิเศษครับใส่แซ่บ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยได้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สำหรับพวกพวกครับน้ำลำไยน้ำลำไย <laughs> วันพิบาลนะพี่น้องเนาะให้ได้นิ้วเดียวเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ทาไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็ ทอดฝาเขียวนะครับทอดปรุงรสฝาเขียวครับ ใส่ซะก่อนนะครับแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลทรายที่ยิ่งที่ยิ่งถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บก็จะดีมากเลยนะครับ น้ำตาลตัวนี้ครับเพราะให้มันมีรสชาติหวานนิดหน่อยครับไม่ต้องให้มันหวานหลายนะครับเนาะ ครบรส สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ครับใส่นิดเดียวเองนะครับเด้อ โอเคครับ ใส่ครับ เออลืมครับอย่างหนึ่งของแซ่บของนัว น้ำมันหอย อืม อืม โอ้ แล้วก็ท่าไก่ให้ทั่ว ทั่วทั้งตัวนะครับผม นี่ ทาเข้าไปนะครับผม นี่ครับไก่จะเหลืองครับ ไอ้ที่เหลืองก็ว่าเข้าใส่ขมิ้นลงนิดนึงนะครับเนาะเมื่อกี้ในสูตรกับว่าได้บอกว่า ใส่อย่างลงไปน้ำนะครับใส่ใส่ขมิ้นนะครับเพื่อที่ให้มันเหลืองครับ นี่ครับไก่บ้านโตขาวๆหอมๆเลย นะครับ ทาไปเลย อืมขาดยังวะ อ้าว ครับผม เดี๋ยวเราไปเอาฟางกันครับเพื่อที่จะมาอบไก่ครับ เดี๋ยวเราไปเอาฟางไกลๆบ้านเขาเองตามมาครับตามมาตามมา แล้วแล้วก็ถึงครับมองเอาเฟืองเขาครับ นี่เขามองเฟืองนะครับเนาะ โอ้หาหมอแล้วก็หาหมอแล้วกัน โอ้ย เจ็ดกี่เก้าครับ จะมีงูบนนอกพี่น้องเนาะ มีงูบนเนาะนี่ ทุกยากพี่น้องพี่น้องก็สิได้กินไก่อบฟางสุกเนาะ ย่านงูพี่น้องย่านงู เดี๋ยวเอาฟางเสร็จเดี๋ยวไปอบไก่กันครับผม เดี๋ยวเจอกันหมองอบไก่ครับผมโอเคครับ เนี่ยครับสภาพ ไก่อบฟางของเรานะครับนี้เข้านาทีที่ ยี่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยว อีกห้านาทีครับเราจะได้เปิดกันดูว่า ไก่ของเราจะเป็นหมูหรือเป็นจ่านะครับผมเดี๋ยวไปดู ผลงานไปพร้อมๆกันนะครับผม โอ้สุดยอดครับ ผลงาน success นะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องครับ
จวดจวด
จวดไปนายเลยนี่ เฮ็ดเองทายเองกินเองพี่น้องนักเลงพอ <laughs> โอ้
ผ่านผ่านผ่าน ภาพรวมถือว่าโอเค
อันนี้เป็นน้ำซุปมันนะครับแบบชิมหน่อยดิ อืมอร่อยว่ะ
ยังไง
มันเป็นมันๆไหม ผ่านครับกับข้าวขี้ดาวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันครับเดี๋ยวหาเขียงมาสับพี่น้อง ครับผม
เออ ไม่แค่ข้อเนาะ
เสร็จเรียบร้อยครับ ไก่อบฟางสูตรเมืองบังไฟโกยะโสธรครับพี่น้องครับ เบิ้งพี่บอกเฮ้ยสุกพอดีกินพอดีกินครับพี่น้องครับ แซ่บแซ่บ แล้วก็น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มจากน้ำของมันเองนะครับเนาะ เดี๋ยวฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง J.O.E Studio ด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับบ่าว เมืองไฟโกโจสิทธิพรครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ